สวัสดีครับผมนะครับ Mugen นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพาเข้าไปชมขั้นตอนของการรับออเดอร์สินค้าของทางร้านเรานะครับ หลังจากที่เรารับออเดอร์มาเนี่ย เราจะทำอะไรกับออเดอร์ท่านบ้างนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยครับไปไปดูกันครับ ครับผมก็กลับมุมกล้องกันเข้ามามุมกล้องปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูการขั้นตอน หลังจากที่ท่านสั่งออเดอร์กีตาร์มาแล้วเนี่ย ตั้งแต่หนึ่งถึงขั้นตอนสุดท้ายมีอะไรบ้างครับ เข้าทางหน้าร้านนะนี่คือในร้านของเรานะครับ ผม ก็จะอยู่ในส่วนของ เมื่อท่าน inbox เข้ามาแล้ว สอบถามสินค้าแล้วก็ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วครับไปเก็บเงินปลายทางหรือชำระก่อนนี่ก็แอดมินนะแอดมินก็คุณเมย์ก็จะรับออเดอร์นะครับ ของลูกค้านะครับ ผมว่า ออเดอร์ค่อนข้างจะเยอะ พอสมควรนะวันนี้ก็ กี่ออเดอร์ครับคุณเมย์วันนี้
ประมาณ 60กว่าออเดอร์
60ออเดอร์วันนี้นะฮะ ก็จะปริ้นจาก paper blank ที่นี่มานะคือรับออเดอร์ใน iPad แล้วก็มาปริ้น ออกมาเครื่องนี้ที่ว่า paper blank นะครับ แล้วก็ ในส่วนของพนักงานน้องโอก็จะรับออเดอร์ต่อจาก คุณเมย์นะครับ แล้วก็จะจดออเดอร์แล้วก็เช็ค ยอดเงินอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดนะครับผม พอได้ในจุดนี้แล้วเนี่ย กีตาร์ของท่านก็จะ ไปสู่ขั้นตอนของการเตรียมตัวในการที่จะ set up นะครับนี่คือ ผ่านขั้นตอนที่รับออเดอร์มาแล้วแล้วก็ น่าจะตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะขั้นตอนยกเข้าไปในห้องนี้นะในห้องเนี้ย ห้องนี้ก็จะมี ช่างอยู่ครับที่คอยบริการเราอยู่นะครับ ก็ช่างเป้นะครับ ก็คือรับกีตาร์จากด้านเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะ set up เสร็จ นะครับนี่คือกีตาร์ที่ เรา set up เสร็จแล้วแล้วก็ ยังไม่เสร็จส่วนหนึ่งครับ ก็พอสมมติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ สมมติเช่นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะทีนี้ set up นะ เราก็จะยกออกไป packing นะครับเนี่ยไปแล้วก็ ขั้นตอนการรับออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว set up แล้วตรวจสอบแล้วก็ packing นะครับ เราก็จะยกออกไปด้านนอก ขนาดนี้นะฮะ ตึ้มนี่ครับ ก็จะเจอของพี่เล็กนะ ก็แผนก packing ของเราเราก็จะมาเตรียมรอไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อจะ packing นะฮะ ขั้นตอนการ packing นะครับผม packing ประมาณนี้นะครับ ก็กีตาร์อาจจะ บางทีอาจจะมี set up ช้าบ้างนะครับแล้วเราเน้น คุณภาพนะครับ มากกว่าปริมาณนะครับ อาจจะช้าบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ขั้นตอนก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณรับชมครับ สวัสดีครับ